สวัสดีครับ มาดูฟุตบอลที่ชอบวันละ1ตัวกันเหมือนเดิมครับ ไปกันที่ฟุตบอลเนชั่นลีกครับ วันนี้โครเอเชียเจอกับเดนมาร์กแข่งในเวลา 1:45 นาทีฝั่งของโครเอเชียชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 1 รั้งที่ 2 ของกลุ่มนะ เกมล่าสุดเนี่ยฟอร์มดีเลย บุกไปชนะฝรั่งเศส 1-0 ครับ นักเตะเจ็บก็ไม่ค่อยมีนะ ลูก้าโมดิช โบโซวิช โควาซิช เปเรซิช พวกนี้พร้อมช่วยทีมทั้งหมดครับส่วนทางฝั่งของเดนมาร์กครับก็ทำผลงานได้ดีเหมือนกันนำเป็นจ่าฝูงด้วยตอนนี้มี 9 คะแนน ฟอร์มนัดล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะออสเตรียมาได้2-0ครับนักเตะที่ไม่ได้ใช้งานในเกมนี้ก็คงจะเป็นคริสเตียนนอร์การ์ดพวกนี้โรเบิร์ตสคอฟเจ็บครับส่วนตัวดังๆอย่างโทมัสเดลนี่ฮอยเบียกคริสเตียนอิลิกเซนไซมอนเคียร์กองหลังกัปตันทีมเนี่ยก็พร้อมช่วยทีมทั้งหมดครับแม้ว่าโครเอเชียเนี่ยผู้เล่นจะดูอายุเยอะแล้วแต่ผมก็ยังมองว่าไหวอยู่วันนี้ด้วยการที่เสมอก็ไม่ได้เจ็บตัวอะไรครับเชียร์เจ้าบ้านดีกว่าวันนี้ชอบแล้วก็เชียร์โครเอเชียครับใครอยากร่วมสนุกกีฬาฝาก Alpha88 ไว้ด้วยนะครับ LINE แอดอยู่ใต้คลิปนี้ทักไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ